ก น้องนี่ก็อยากได้อยู่เด้เด้พี่ อยากสิมีสามีนำเขาอยู่เด้เด้อ้าย บ่ได้บายปล่อยชายเนาะไปทั่ว ของแซ่บแซ่บนัวนัว บ่เคยตกฮอดท้อง โอ้ย ทางน้องแฮ่งคือหลาย เห็นผู้ชายย่างลายลาย โอ้ย ลายลาย น้ำไหลเหือลงเป็นกอง เอ้ย ได้แต่มองนำเขา ย้อนว่าเฮาบ่เคยพ้อ ย้อนว่าเฮาบ่เคยพ้อ เอายาวพี่น้อง บ่เคยลอง บ่เคยผ่านมือชายใด สี่ห้องหัวใจ ยังบ่มีไผเป็นแฟน น้องก็อยากได้คนมาควงแขน เห็นว่าบ่ปาก น้องก็อยาก อยากสิ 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 อยากสิได้อยู่เด้อแฟน คนหล่อๆ แมนๆ แถวนี้มีบ่ อย่าได้รอ อย่าได้น้องต้องทนเหงา หมู่เขาเว้า ได้ยินแต่หมู่เขาว่า อยากสิแซ่บ อยากสินัว เอาผัวคือว่า ของดีอีแม่ให้มา ย้านสุมไฟถิ่มซื่อซื่อ ปากบ่ดื้อ บ่ดื้อคือกับคนอื่น หน้าบ่มึนบ่ด้าน สิจาต้านต่อผู้ชาย ก็อยากได้ใจบ่หาญพอ ได้แต่รอรอหาไผสิมาเป็นคู่ อยากอยู่น้องนี้อยากอยู่ อยากอยู่น้องนี้อยากอยู่ อยากสิมีคู่คือคนอื่นเขา ว่าจั่งใดอ้ายชายรูปหล่อๆ แหล่ๆ จั่งน้องสิสนใจแน่บ่น้อ สิเทิงกินเทิงห่อกะบ่ว่าดอกอ้าย บ่ทันได้ ทันได้นำเขาจักเทื่อ มะเขือยาวเขือสั้น บ่ทันได้ลิ้มลอง อย่าว่าน้องเขี้ยวคักเด้อชาย ตั้งแต่ควายสองเขา มันยังมีคู่ ดูไปทอน คนเฮาคือว่ามีสองขาเท่านั้น เสมอดำดังกัน คนเฮานั้นมันบ่ต่างกันหลาย คันบ่ตายก็ยอมมี <laughs> ความต้องการอยู่เด้อ้าย
เอาคำน้อย